สวัสดีค่ะ ไอติมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MNS LAND ค่ะ ค่ะ MNS LAND ของเรานะคะ จัดการเรียนการสอนทางด้านการจัดการบริหารธุรกิจค่ะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 6 หลักสูตรในระดับปริญญาตรีค่ะ 1. หลักสูตรการจัดการทั่วไป 2. หลักสูตรการบัญชี 3. หลักสูตรนวัตกรรมการตลาด 4. หลักสูตรนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมสื่อ 5. หลักสูตรอุตสาหกรรมและการบริการ และ 6 ค่ะ หลักสูตรการจัดการธุรกิจดิจิทัลค่ะ MNS Land เรานะคะ จัดการเรียนการสอนทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ มีทั้งหลักสูตรระยะสั้นและหลักสูตรระยะยาว มีทั้ง onsite ออนไลน์ on demand หรือถ้าจะเก็บเครดิตแบงก์ก็ได้นะคะ ค่ะ แวะมาคุยกับเราสิคะ แวะมาชิมมาชมมาช็อปที่จอมบึงเซ็นเตอร์พอยต์มาร์เก็ตหรือแวะมาถ่ายรูปกับป้ายสวยๆของเรา แวะมาส่งน้องริงก็ได้ หรือถ้าจะมาลงทะเบียนเรียนกับเราก็ดีเลยค่ะ แล้ว MNS LAND ของเราอยู่ที่ไหน แน่ ไม่อยากรู้ละสิ แต่อยากบอกค่ะ MNS LAND ของเราก็คือ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ แวะมาหาเรานะคะ ไอติม อาจารย์ดรกุลยาอนุโลก คณบดีคณะวิทยาการจัดการ และคณาจารย์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ แวะมาคุยกับเราสิคะ ขอบคุณค่ะ บายค่ะ